สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องของการชิพนะคะ หลายๆโปรก็จะสอนว่าเวลาชิพเนี่ย ไหล่ซ้ายอย่ายก ไหล่ซ้ายอย่ายกเนาะ อันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วแหละว่าทุกคนเขาก็จะสอนกันมาแบบนั้น แต่ประเด็นก็คือการเล่นกอล์ฟนะ เราต้องรู้จักที่จะประยุกต์นะคะ การใช้ไม้ชิปแต่ละองศาใช่ไหมคะ บางทีชิปด้วย 52 ดีกรี ชิปด้วย 60 ดีกรี ชิปด้วย 56 ดีกรี หรือบางครั้งนะ อย่างป้าช่างเนี่ย ชิปด้วย pitching นะคะ ชิปด้วย P ก็จะถนัดมาก เพราะว่าชิปด้วย P เนี่ย สังเกตเลยนะคะ ว่าเราชิปต่ำแต่ว่ากะให้ลูกอะวิ่งไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกับเราตีเต็มแรงนะคะ ก็คือตีช้อนลูก ถ้าตีช้อนลูกเนี่ยไหล่ซ้ายจะต้องไม่ยก ก็คือสามารถที่จะ flow ไปตามสวิงของเราได้ จะ half swing ก็คือสวิงครึ่งเดียว หรือใดๆก็ตาม แต่ว่าถ้าชิปต่ำนะคะ มันก็จะกึ่งๆกับพัต ดังนั้นน่ะ เวลาพัตเราจะใช้ไหล่ถูกไหม อันนี้คือ basic ใช่ปะไม่ใช่ใช้ข้อมือ แต่ว่าชิปด้วย pitching หรือว่าชิปด้วย seven iron หรือว่า nine iron หมายถึงว่าเหล็ก 7 เหล็ก 9 อะไรพวกเนี้ย มันจะสามารถยกไหล่ได้นิดๆนะคะ เพราะว่าการชิปด้วย pitching นะ ด้วย P อย่างเงี้ยนะ เช่นอันตัวอย่างในวิดีโอนะคะ เราจะสามารถยกไหล่ได้นิดๆ เพราะว่ามันเป็นการชิปที่ต่ำ ซึ่งเราจะต้องกึ่งพัตกึ่งชิปนะคะ เพื่อที่จะควบคุมตรงหน้าไม้นะคะ ให้มันโดนตรงๆไปที่ลูก ไม่ใช่การช้อนลูกนะคะ เพื่อควบคุมให้ลูกมันวิ่งไปตามที่เราต้องการนะคะ ลองปรับใช้ดูนะคะ ได้ผลค่ะ